พบและสัมผัสกับพระเอกวัยรุ่นคุณสไป และนางเอกหลานสาวของโชเล่เก้าเหรียญสุภัตราเทวราช น้องก๊อฟ น้องเอ และศิลปินในทีมงานนะครับ เป็น ทีมงานของลิเก วัยรุ่นนะครับมีงานติดต่อเลขใช้ได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด นะ
มีบ้านหลังใหญ่ ไทยยาน แม่สาวคมสั่งมีศักดิ์ เพราะแม่อบรมเป็นหลัก ยังไม่ไม่รักรวมรัว สาวไม่บาง สังคม เพราะกลัวถูกต้อง สิ้นพวง
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ หนูเองนะคะ ไม่ได้เป็นผู้ชายนะคะ เป็นกระเทยค่ะ ตัวหนูมีชื่อว่าอดูลค่ะ
หนูเองมีชื่อว่าดวงใจ มีพ่อชื่อว่าออกหนึ่งเดือนและคุณแม่แสงดาว
ทุกๆวันพระนะคะ เราสองคนและน้องๆเนี่ยจะต้องไปทำทานกัน และนี่นะคะ เป็นวันพระค่ะคุณพ่อคุณแม่ หนูกับน้องนะคะ จะไปชวนพ่อแม่ไปทำงาน ไปให้ทาน แต่ตอนนี้ก็จ่ายแล้ว แต่ก่อนจะไปนะ หนูขอร้องเพลงก่อนไปนะคะ ลือกันไปได้ผู้ชมมากมายเขียนจดหมายถามมา ถามกันต่างๆนานา ถามกันต่างๆนานา อยากรู้นักว่าพวกคุณมาจากไหน ลือกันฉันนี่ว่าตัวฉันนี่นะหาเมียไม่ได้ ถามมาเสียเสียให้หายถามมาเสียเสียให้หายฉันชอบผู้ชายแต่ไม่ชอบผู้หญิง อันที่จริงฉันก็เป็นผู้ชายร่างกายฉันมันผู้ชายทุกสิ่ง แต่ไม่คะฉันไม่ได้อายผู้หญิง แต่ไม่คะฉันไม่ได้อายผู้หญิง ฉันพูดจริงๆเจอผู้หญิงก็เฉยๆหรือกันฉันนี่ว่าตัวฉันนี่นะหาเมียไม่ได้ วิตายตายใจหายหมดเลยวิตายตายใจหายหมดเลย ไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยพวกฉันอยากไปนะคะบ๊ายบา
กับทีมงานของลิเกโชคดีมีสุขนะครับทำการแสดงให้ท่านได้ดูได้ชมกัน อีกสักครู่พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน หลานชายโชเล่เก้าเหรียญพระเอกมหัศจรรย์ราชันดาวทอง
เวลาก็ผ่านไปนานแล้ว พี่ยังอดคิดถึงจันสุดาไม่ได้เลย
พี่หลวง แหมพี่หลวงนี่ก็ยังคิดถึงจันสุดาอีกเหรอคะ
อ้าว คนเคยรักกันก็ต้องคิดถึงกันเป็นธรรมดา
แหมแล้วก็มีลูกด้วยกันตั้งหลายคนแล้วเลิกคิดถึงจันสุดาเถอะค่ะ
แต่ไงพี่ก็รักแสงดาวคนเดียวนะ
จริงนะคะ
แล้วลูกเต้าหายไปไหนหมด ปกติต้องมาเจียวจ้าวแล้ว
พ่อคุณแม่ค่ะ อดุลสวัสดีค่ะ
ตายแล้วลูกฉันสิเชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆเลย
สอนลูกได้ดีเหลือเกิน
ไม่ได้เหรอคะคุณพี่ต้องติดแม่เข้าไว้ถึงจะดี
ผู้หญิงก็หมดแล้วจะให้ผู้ชายสักคนหนึ่งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกค่ะเป็นผู้หญิงอะดีแล้ว
เอาแล้วมาหาพ่อมาหาแม่มีอะไรกันหรือเปล่า
ใช่ลูก
วันนี้เป็นวันพระจ้ะแม่
ฮะวันแพ้อีกแล้วเหรอลูก
วันพระจ้ะแม่
เออก็นั่นแหละวันพระกับวันพระนั่นแหละ
วันพระงั้นพวกเราก็ต้องมาทำทานกันนะสิ
จ้ะ
แล้วเตรียมพร้อมกันหรือยัง
แต่มีอย่างหนึ่งไม่มีตังค์อ่ะพ่อแม่
อ้าวไม่มีตังค์เหรอ ถ้าหนูไม่มีตังค์หนูต้องขอแม่กันแล้วล่ะ
จ้า
เพราะพ่อก็ไม่มีเหมือนกัน
พี่หลวงเดือนถ้างั้นน่ะแสงว่าเราไปกันหมดนี่เลยก็ดีค่ะ
ถ้างั้น รีบเดินทางดีๆกว่าเดี๋ยวจะไปกันสาย
รีบไปกันเถอะค่ะไปลูกๆตามแม่มา
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก และช่วงความบันเทิงต่อจากนี้ไป